ผิดแล้ว
ฉลาม
ฉลาม
นี่คือตาฉลาม นี่คือหางฉลาม นี่คือมันว่ายเร็วมาก มันมีน้ำข้างหลังเลย มันมีฟันด้วยกวิน มันเห็นเด็กว่ายน้ำอยู่ในทะเล เด็กคนหนึ่งมีผมเล็กๆอย่างนี้ มันคือกวินมันไล่กวินอยู่ตอนนี้ ดูนะ มันว่ายเร็วมากใช่ไหม หางมันก็ยาวมาก แล้วก็มันว่ายมาหากวิน กวินว่ายเป็นไหมว่าย
วาดฉลามสีเขียวให้หน่อย
ฉลามสีเขียวเหรอ
ใช่
กวินดูสินับถึง10
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นี่ไงฉลามสีเขียว
11 เนี่ย
ขอบคุณพี่ภัทรยังลูก
คือเพื่อนเธอผิดแล้ว
ฉลาม
ฉลาม
นี่คือตาฉลาม นี่คือหางฉลาม นี่คือมันว่ายเร็วมาก มันมีน้ำข้างหลังเลย มันมีฟันด้วยกวิน มันเห็นเด็กว่ายน้ำอยู่ในทะเล เด็กคนหนึ่งมีผมเล็กๆอย่างนี้ มันคือกวิน มันไล่กวินอยู่ตอนนี้ ดูนะ มันว่ายเร็วมากใช่ไหม หางมันก็ยาวมาก แล้วก็มันว่ายมาหากวิน กวินว่ายเป็นไหมว่าย
วาดฉลามสีเขียวให้หน่อย
ฉลามสีเขียวเหรอ
ใช่
กวินดูสินับถึง10
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นี่ไงฉลามสีเขียว
11 เนี่ย
ขอบคุณพี่ภัทรยังลูก
คือเพื่อน